Sika CarboDur เป็นแผ่นโพลิเมอร์เสริมเส้นใยคาร์บอน ใช้เสริมความแข็งแรงให้กับคอนกรีต คาน และพื้น เพื่อเห็นว่า Sika CarboDur ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับคอนกรีต เราจึงจัดการสาธิตขึ้นในโกดังของซิก้า นำคานคอนกรีตสำเร็จรูปที่มีขนาดเท่ากัน2ต้นมาทำการทดสอบ โดยคานต้นหนึ่งจะมีการเสริมความแข็งแรงด้วยแผ่น Sika CarboDur แต่อีกต้นไม่มีการเสริมด้วยแผ่น Sika CarboDur นำคานที่ไม่ได้เสริมความแข็งแรงไปวางบนแผ่นคอนกรีต จากนั้นทำการทดสอบว่าคานนี้สามารถรับน้ำหนักได้เท่าใด เมื่อปีเตอร์เหยียบขึ้นไป ปรากฏว่าคานที่ไม่ได้เสริมความแข็งแรงหักลงทันที ซึ่งเป็นไปตามที่เราคาดไว้ จากนั้นนำคานที่เสริมความแข็งแรงด้วยแผ่น Sika CarboDur มาทำการทดสอบ ให้ปีเตอร์ขึ้นไปเหยียบบนคานที่เสริมความแข็งแรงด้วยแผ่น Sika CarboDur ถัดมาเป็นโทนี่ ตามด้วยเดฟ สตีฟ พีท ดันแคน และไมค์ มันเหลือเชื่อมากเลยครับ น้ำหนักของคนที่ขึ้นไปทดสอบรวมกันแล้วมากกว่า 600 กิโลกรัม คานต้นแรกไม่สามารถรับน้ำหนักได้แม้แต่คนเดียว ในขณะที่คานต้นที่2กลับสามารถรองรับน้ำหนักของคนเหล่านี้ได้ทั้งหมด เพียงแค่ติด Sika CarboDur เข้าไปเพียงแถบเดียว Sika CarboDur ช่วยเสริมความแข็งแรงของคานและพื้นคอนกรีตให้สามารถรับน้ำหนักมากขึ้น คุ้มค่าติดตั้งได้ง่าย และแทบจะไม่กีดขวางงานใดๆ เนื่องจากวัสดุมีความบางและสามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็ว Sika CarboDur แนวทางแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมการเสริมความแข็งแรงให้งานโครงสร้างจากซิก้า